สมมุติเอาง่ายๆถอดออกมาปุ๊บแล้วเป็นผู้ชายโลกสลายเลยนะทุกคนรู้ทั้งรู้ว่าข้างในคือคนก่อนนะถูกไหม แต่ปฏิเสธที่จะบอกว่าข้างในคือคนเพราะเขาคือหมีการตลาด
เป็นหมีค่ะ
ที่ดึงให้หวนกลับไประลึกถึงวัยเด็กน้องหมีเนยเป็นมาสคอตที่เปิดโอกาสให้คนเข้ามาเล่นด้วยตัดเสื้อผ้า ตัดกระโปรงมาใส่ให้น้องหมีเนยได้ เพราะฉะนั้นเขามีเปิดโอกาสให้มี ปฏิสัมพันธ์กัน ระหว่างตัวการ์ตูนกับลูกค้า
Talk Time. น้องหมีเนยไวรัลห้างแตก การตลาดแบบใดทำไมซื้อใจมัมหมีได้ วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นพพร เรืองวานิชผู้อำนวยการหลักสูตรควบตรีโททางการบัญชีและธุรกิจ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะก็คือดูจากเครื่องหัวหนูวันนี้เนาะก็คือวันนี้อยากคุยกับอาจารย์เรื่องหมีเนยค่ะ คือน้องหมีเนยเนี่ยเป็นมาสคอตที่แบบมันเป็นไวรัลมากในตอนนี้แบบตกมัมหมี่ได้เยอะมาก ทีเนี้ยบีมเลยอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วแบบ Mascot Marketing เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วก็มีมานานแค่ไหนแล้วอะคะ
โอเคนะครับจริงๆคำว่า mascot เนี่ยนะมันก็คือเหมือนเป็น ตัวแทนของแบรนด์ที่ แบรนด์สร้างขึ้นมาเพื่อจะ represent หรือแสดงถึงความเป็นแบรนด์ ว่าแบรนด์จะมี บุคลิกยังไง แบรนด์จะมีภาพลักษณ์ยังไงถ้าเรามองตั้งแต่มิกกี้เมาส์ก็เป็นหนึ่งใน mascot และกลายเป็น product ของ Walt Disney ด้วยถูกไหมฮะ แบรนด์ที่ใกล้ตัวเราหน่อยหนึ่งก็คือ McDonald's นะครับก็มี Mr. Ronald McDonald นะฮะที่ตัวเหลืองๆแดงๆนะครับ นะหรือ ทุกคนคงรู้จักบาร์บีคอนจริงๆแล้วมัสคอตเนี่ย มันจะเป็นคนก็ได้นะหรืออีกคำหนึ่งเราเรียกว่า CEO branding นะครับก็คือเอา CEO เอา founder เอาเจ้าของนั่นแหละนะฮะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เลยเช่นทุกคนคงรู้จัก
เจ้าของ
Tesla นึกถึง Tesla นึกถึงใคร Elon Musk นะครับดังนั้น Elon Musk ก็คือ mascot ที่เป็นคนที่ represent ถูกไหมความเป็น
ของแบรนด์นี้
Tesla นะครับ
น้องหมีเนยเนี่ยถ้ามองในแบบว่ามุมของการตลาดอะค่ะมันน่าสนใจในประเด็นไหนบ้างอะคะ
น้องหมีเนยอายุ3ขวบถูกไหม เพราะฉะนั้นเอาตั้งแต่เขาเกิดมาก่อนเขาเกิดมาก็เป็น ตัว การ์ตูนตัวหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจาก Butterbear นะครับมา represent ความเป็น ขนมนะเขาขาย dessert ถูกไหมมีคุกกี้มีอะไรมีขนมปังมีอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ ที่แสดงออกถึงความน่ารักนะครับเป็นแบรนด์ที่มีความน่ารักเป็นแบรนด์ที่มีความร่าเริงสนุกสนาน
สดใส
เป็นแบรนด์ที่ดูแลสดใสน้องหมีเนยเนี่ยเขาจะมีร้านประจำอยู่ที่ M Sphere ทีนี้มันมีวันเด็กเกิดขึ้นนะครับเขาก็เอาตรง M Sphere ตรง M District เนี่ยก็เอามาสคอตต่างๆที่มีอยู่ทั้งหมดมารวมกันแล้วเอามาเต้นตรงลาน M District นะฮะทีนี้แต่ละตัวเนี่ยเขาก็เต้นกันแรงมากนะฮะทีนี้มันก็จะมีโดดเด่นอยู่ตัวหนึ่งก็คือน้องหมีเนย ที่เต้น soft ๆแต่จังหวะเป๊ะ นี่คือสำคัญจังหวะเป๊ะเหมือนเด็กฝึกมามันก็เกิดโอกาสประจวบเหมาะขึ้นมาที่มีนักท่องเที่ยวจีนนะครับไปถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอน้องหมีเนยขณะที่น้องหมีเนยกำลังเต้นอมังตัวขาแรงทั้งหมด หมีเนยมันก็เลยโดดเด้งขึ้นมามันก็เลยโดดเด้งขึ้นมาในวิดีโอคลิปแล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์อยู่ในแพลตฟอร์มทางฝั่งประเทศจีนมันก็เลยเกิดไวรัลขึ้นมา
เออซอฟอยู่
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยคนตัดสายสะดือน้องหมีเนยคือนักท่องเที่ยวจีน
เป็นแม่จี
แล้วไปดังข้ามประเทศมาก่อนแล้วกลับมาดังที่เมืองไทยที่หลังเพราะคนจีนมา
เพื่อมาหาน้องหมีเนย
จากเกิดกว่าใช่แล้วก็มาซื้อขนมแล้วก็มาหาน้องหมีเนยมาเจอน้องหมีเนยถามว่า หลายๆแบรนด์ในเมืองไทยเองก็ตามหรือต่างประเทศเนี่ย ก็มีมัสคอตที่เป็นแอนิเมชันเป็นตัวรูปสัตว์ตุ๊กตาอะไรเต็มไปหมดเยอะแยะนะครับแต่ทำไมน้องหมีเนยถึงถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จอย่างสูงมากไม่ใช่แค่ในตลาดเมืองไทย นะในตลาดต่างประเทศด้วยนะอย่างเช่นเมืองจีนเองนะ น้องหมีเนยเป็นมัสคอตที่เปิดโอกาสให้คนเข้ามาเล่นด้วยแฟนคลับสามารถเอากิ๊บมาติดได้ตัดเสื้อผ้า ตัดกระโปรงมาใส่ให้น้องหมีเนยได้ เพราะฉะนั้นเขามีเปิดโอกาสให้มี ปฏิสัมพันธ์กัน ระหว่างตัวการ์ตูนกับลูกค้า อย่างนี้เป็นต้นมันเกิด emotionally connected คือการเชื่อมโยงกันในเชิงอารมณ์ละทีนี้มันจะเลยเถิดไปเรื่อยๆแหละคงไม่ใช่แค่กิฟต์แล้วเห็นไหมแรกๆอาจจะเป็นกิฟต์นะครับเป็นกิฟต์ติดผมนะครับ มีเสื้อผ้าเริ่มมี
เริ่มเปย์หนัก
เป็นหนักมีให้เงิน
<laughs>
มีขนมคือกลายเป็น
เหมือนเลี้ยงลูก
จากด้อมธรรมดากลายเป็นสปอนเซอร์ละกับน้องคนนี้ ถ้าเราดูหลายๆคลิปของน้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ที่โอ้โหด้อมไปถ่ายมัมหมีเนี่ยไปถ่ายมาเยอะมากนะครับเราจะเห็นเด็กเล็กๆน้อยมาก แทบจะไม่มี เด็กเล็กๆจะ มากับพ่อแม่ ที่เป็นมัมหมีและพ่อหมี เด็กอ่านไม่ค่อยอินเรามีคำหนึ่งเขาเรียกว่า nostalgia marketing ก็คือการตลาด ที่ดึงให้หวนกลับไประลึกถึงวัยเด็กคนกลุ่มนี้สมัยเด็กจะคุ้นเคยกับตุ๊กตาหมี ถูกไหมฮะตุ๊กตาหมีเป็นอะไรหลายอย่างเป็นเพื่อนเล่น นะฮะเป็น safe zone ทีนี้กลับมาดูในสมัยนี้ Gen X Gen Y เป็น the แบกแบกทั้งลูกแบกทั้งพ่อแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดความเครียดสะสม ทำงานก็เครียดก็อยากที่จะ หวนกลับไปหา safe zone ของตัวเองมีคำคำหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า escape จากชีวิตจริงนิดหนึ่ง
ขอพักแป๊บหนึ่ง
เพื่อไปคุยกับหมี ไปสร้างโลกจินตนาการของตัวเองกับหมีนี่แหละ แล้วน้องหมีเนยก็เซิร์ฟประเด็นตรงเนี้ยเซิร์ฟจุดนี้
คือบางคนอ่ะเขาก็จะชอบวิพากษ์วิจารณ์กันว่า ข้างในน้องหมีเนยเนี่ยเป็นใครอะไรเงี้ยซึ่งมัมหมี่เขาจะบอกว่าข้างในอ่ะมันก็เป็นหมีไงคือหนูอยากรู้ว่าประโยคนี้ค่ะอาจารย์มันสะท้อนความสำเร็จของการตลาดมากแค่ไหนอ่ะ
โอ้อันนี้มัน touch แล้วมัน ขั้นสุดของ emotionally connected นะครับ ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าเมื่อตะกี้เนี่ยที่เราคุยกันว่าการบริโภคน้องหมีเนี่ยมันเหมือนการ escape การหลุดออกมาจากโลกแห่งความเป็นจริง เมื่อเขาจินตนาการความเป็นน่ารักเป็นหมีอายุ3ขวบหมีเพศหญิงอายุ3ขวบ ไปโรงเรียน
ดุกดิกดุกดิก
ชอบกินทุเรียนทำการบ้านเอาง่ายๆทุกคนรู้ทั้งรู้ว่าข้างในคือคนก่อนนะถูกไหม แต่ปฏิเสธที่จะบอกว่าข้างในคือคนเพราะเขาคือหมี
เป็นหมีค่ะ
เพราะเขากลัวการผิดหวังเขากลัวว่าโลกแห่งจินตนาการของเขาจะล่มสลายถ้า หมีถูกถอดหัวออกมา และไม่ใช่คนตามที่คิดไว้ในจินตนาการ
จะเป็นยังไง
สมมุติเอาง่ายๆถอดออกมาปุ๊บแล้วเป็นผู้ชายโลกสลายเลยนะถูกไหมฮะ
เด็กผู้หญิง3 ขวบ
ไม่มีแล้วในโลกนี้ไม่มีเด็กผู้หญิง3ขวบอีกต่อไป2ด้าน แบรนด์เองก็ไม่อยากแน่นอน
อืม
ไม่เปิดเผยอยู่แล้วทุกอย่าง keep secret อันนั้นคือวิธีการที่เขาอาจจะต้องทำในขณะเดียวกันมัมหมี่ทั้งหมดด้วยก็ปกป้องที่จะไม่ให้เปิดด้วยเช่นเดียวกัน
อาจารย์คะอีกหนึ่งความน่าสนใจหนึ่งค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่น้องหมีเนยเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดอย่างอื่นได้อีกหลากหลายเลยค่ะอาจารย์ตรงนี้อาจารย์วิเคราะห์หรือว่ามีมุมมองยังไงบ้างอะคะ
น้องหมีเนยเกิดมาเป็นพรีเซนเตอร์ ก็ represent brand ไป ถ้าไม่ได้มองไกลมากก็อาจจะแค่นั้นแล้วจบตอนนี้สิ่งที่เราเห็นปรากฏการณ์คือน้องหมีเนยไม่ใช่เพียงแค่เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์แต่น้องหมีเนยกลายเป็น product เป็น product แล้วคือถ้าพูดถึง Butterbear ขายขนม อันนั้นคือ product ของเขา
สินค้าขนม
ใช่คือสินค้าของเขาตอนนี้ Butterbear มี product อีกตัวหนึ่งก็คือหมีเนยถูกไหมฮะ ที่สร้างขึ้นมาและให้คนมาเสพได้ที่ผมบอกว่าเขากลายเป็น product แล้วคืออะไรน้องหมีเนยกลายเป็นเสื้อผ้า กลายเป็นพวงกุญแจ กลายเป็นสมุด
สติกเกอร์ไลน์
กลายเป็น สติกเกอร์ไลน์
ออกเพลงด้วย
มีซิงเกิล2เพลงเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็น product อื่นๆละที่มันถูกสร้างออกมาจากน้องหมีเนยทั้งหมดนี่กลายเป็น product เนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เขาหรือ founder เนี่ยต่อยอดอย่างทันท่วงทีมากๆต่อยอดถัดมาอีกคือการ collab หมีเนย กับแบรนด์อื่นๆและ collab กับ Gucci ที่น้องหมีเนยไปเดินในนิทรรศการของ Gucci เองนะครับมี collab กับศิลปิน PP Bilkin นะครับมี พี่แจ็ค
พี่แจ๊ค
อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับททท.ด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคงจะมีข่าวออกเร็วๆนี้ช่วงปลายปีก็คือจะมี collab กับแบรนด์ที่ประเทศจีนด้วย ผู้ประกอบการนะครับธุรกิจนะฮะเจ้าของธุรกิจ ผมคงไม่แตะรายใหญ่แล้วกัน รายใหญ่เนี่ยเขามี budget เยอะมี resource เยอะถูกไหม Butterbear เนี่ยก็เขาพูดกันตรงๆเป็นธุรกิจรายเล็กมาก ก็มีซุ้มเล็กๆอยู่ใน M Sphere ทำขนมออกมาขายถูกไหมฮะก็นั่นรายเล็กมากแต่สิ่งหนึ่งที่เราถอดบทเรียนจากเขาได้คือเขาสร้างน้องหมีขึ้นมาเนี่ยแหละ เพื่อมาเซต เป็น direction ของภาพลักษณ์ของแบรนด์ ภาพลักษณ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยเฉพาะเรื่องของถ้าเราทำธุรกิจรายย่อยและเป็นรายย่อยที่อยู่ใน ธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงมากนี่คือมันเป็นสินค้าที่มีการแข่งขันเยอะและทำให้ลูกค้าแยกแยะ ความต่างได้ค่อนข้างยาก เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีความต่างได้ก็คือภาพลักษณ์เหล่านี้มันถูก communicate หรือสื่อสารได้ยังไงก็สื่อสารผ่านมาสคอตที่อยู่สร้างขึ้นมานี่แหละ ถูกไหมฮะที่จะทำให้ คนไม่ใช่แค่จำได้อย่างเดียวนะ แต่จำได้และระลึกได้ว่า แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ประเภทไหน จริงใจไหมอบอุ่นไหมเป็น safe zone ของฉันหรือเปล่า เนี่ยมันจะสื่อสารผ่านออก ตัวมาสคอตที่เราสร้างขึ้นมา อีกตัวหนึ่งนะครับ consistency ถ้า SME ไม่มีความต่อเนื่อง ธุรกิจรายย่อยไม่มีความต่อเนื่องเป็นไปได้นะครับว่า น้องหมีเนยคงจะเดินวนอยู่ไม่น่าจะเกิน1อาทิตย์แล้วกูเก็บละกูคิดว่า
ไม่ work ละไม่ทำ
ไม่มีประโยชน์ละกูเก็บแล้วกันโน่นนี่ เดี๋ยวทำแบบอื่นแล้วกันแต่รายนี้ไม่ น้องหมีก็ยังคงเดินสร้าง awareness ให้กับแบรนด์อย่างตลอดเวลาผู้ประกอบการต้องให้ความสำคัญคือความต่อเนื่องในการทำนะครับ น้องหมีเนยณวันที่เริ่มดังเป็นยังไงณวันนี้ยังเป็นอย่างนั้นลงจากรถมาแล้ว ต้องเผื่อแผ่ไปทักทายคนทั้งหมด ให้เขาได้สัมผัส นี่คือ ความ consistency ของเขาและความทั่วถึงที่ทุกคนเข้าถึงได้หมด นะแล้วก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอด
อาจารย์คะจริงๆจากที่คุยกันมาค่ะอาจารย์ถ้าผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของธุรกิจฟังมาถึงตรงนี้เขาก็จะรู้ว่าโอ้โหแนวทางการทำมาสคอตเนี่ยจริงๆน่าสนใจแล้วก็ถ้าหลักในการทำมาสคอตอย่างแรกเนี่ยก็คือมันจะต้องแตกต่าง อย่างที่2คือมันจะต้อง touch กับชีวิตลูกค้าให้ได้
ครับ
แล้ว3ก็คือมันจะต้องทำอย่างต่อเนื่องอย่าเพิ่งหยุดทำทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ work แล้ววันหนึ่งโอกาสมันก็จะเข้ามาเนาะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ InfoQuest ค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะและวันนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ